สวัสดีค่ะ วันนี้อาจารย์หน่อยวาไรตี้จะมาพาทำตำแตงนะคะ วันนี้ตำแตงเราก็จะมีส่วนผสมก็มีแตงกวานะคะ มะเขือเทศนะคะ แล้วก็นะคะตำกระเทียมพริกสดนะคะ บางคนถ้าไม่ชอบกินกระเทียมก็ไม่ต้องใส่นะคะ แล้วก็จะมีมะอึกนะคะ มี มะกอก แล้วก็จะมี น้ำตาล น้ำปลากะปินะคะ ใส่ลงไปอย่างละนิดอย่างละหน่อย มะเขือเทศนะคะ แล้วก็มีน้ำปลาร้าที่ขาดไม่ได้นะคะ ความนัวเพิ่มความนัวนี่เป็นอาหารลาวนะคะ เป็นอาหารลาวที่เรียกว่าเป็นเมนูที่ทุกร้านอาหารลาวจะต้องมีตำแตงนะคะ ซึ่งถ้าจะบอกว่าครกนี้เนี่ยอยู่ที่เมืองลาวก็ขายครกหนึ่งก็ประมาณ ครกหนึ่งก็ประมาณ 10 ถ้าในร้านทั่วๆไปก็ประมาณ20,000 15,000 20,000 กีบ ก็ประมาณ 30-40 บาทประมาณนี้นะคะ ครกหนึ่งก็อยู่ประมาณนี้ เพราะว่ามันก็จะมีเครื่องปรุงที่เยอะมีมะเขือด้วยนะคะ เห็นไหมคะ ภาพออกมาก็จะสวยงามน่ากินแบบนี้นะคะ นี่กินกับข้าวสวยร้อนๆ หรือว่ากินกับข้าวเหนียวก็อร่อย แต่พอดีที่บ้านเรากิน ข้าวสวยนะคะ นี่ก็จะเป็นมื้อเที่ยงของเราก็จะมีลาบ มีต้มปลา ลาบปลาโจก ต้มปลาโจก แล้วก็มีตำแตงนะคะ เราก็กินร่วมกันกับน้องๆที่เป็นทีมงานของเรานะคะ เป็นน้องๆนักศึกษาจากมหาลัยแห่งชาติที่มาร่วมงานฝึกงานกับเรานะคะ เป็นมื้อเที่ยง มื้อนี้ก็ถือว่ากินกันด้วยความอร่อยแล้วก็สนุกสนานนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจคลิปดีๆ อย่าลืมติดตามอาจารย์หน่อยนะคะ ของ Lao SME Center ของเรา